ททบห้าร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าปัจจุบันนี้จำนวนผู้ป่วยด้านสุขภาพจิตนั้นมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งผู้ป่วยทางจิตเวชที่เกิดจากการสะสมของความเครียดในด้านต่างๆ ซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่ต้องใช้เวลาในการรักษาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ทำให้มีผู้ป่วยสะสมเป็นจำนวนมาก โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจึงร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จัดตั้งคลินิกสุขภาพจิตใกล้บ้านขึ้นค่ะ
ความต่อเนื่องในการรักษาผู้ป่วยด้านสุขภาพจิตนับว่ามีความสำคัญมาก มีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยที่ขาดการรักษาอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว จึงได้มีการจัดทีมสหวิชาชีพ ซึ่งประกอบด้วยจิตแพทย์ พยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช พยาบาลทั่วไป นักจิตวิทยา เภสัชกร และเจ้าหน้าที่งานเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อจัดทำโครงการสุขภาพจิตใกล้บ้านขึ้น
ในกิจกรรมที่มาทุกครั้งที่เราให้สุขภาพจิตศึกษานะคะ ก็เป็นเรื่องความรู้ที่จะต้องคนไข้ต้องมีทักษะในการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นโรคในสถานการณ์ปัจจุบัน หรือว่าเป็นโรคที่เขาเป็นอยู่เขาต้องดูแลอย่างไรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมที่ทำตรงนี้คือการเป็นการฝึกสมาธิฝึกสติของตัวเองในการที่อยู่กับตัวเองอยู่อย่างนี้สามารถที่จะมีสติในการทำกิจกรรมต่างๆได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการฝึกให้เขาอยู่กับตัวเอง ในการที่ประกอบกิจกรรมต่างๆในไม่ไม่ว่าชีวิตประจำวันจะทำอะไรเนี่ยเขาจะได้ไม่ผิดพลาดหรือว่าไม่ได้มีข้อบกพร่องอย่างเงี้ยค่ะ ในการทำสมาธิมันก็เป็นส่งผลดีในเรื่องของการที่จะฝึกอย่างน้อยวิธีการเขาทำยังไง กระบวนการตรงนี้เป็นการที่เขาให้เขาได้เรียนรู้ที่ทำกับเราไปได้ เขาสามารถนำที่ไปใช้ในบ้านได้
การให้คำปรึกษาและรับฟังปัญหาทางด้านสุขภาพจิตหาแนวทางแก้ไขให้กับผู้ป่วยจะทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก
การดำเนินการต่างๆก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวด้วยที่มาช่วยสนับสนุนการดำเนินงานนะครับทำให้คนในชุมชนนี่ อยู่อย่างมีความปกติสุขนะครับ
นอกจากการให้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้ว โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ยังมีการทำงานเชิงรุก ติดตามดูแลผู้ป่วยจิตเวชตามบ้านอีกด้วย เพื่อให้คนไข้ที่ไม่สามารถเดินทางมาที่โรงพยาบาล ได้เข้าถึงการบริการอย่างครบวงจร
สำหรับผู้ป่วยที่มีความรุนแรงอาการรุนแรงนะครับผู้ป่วยที่มีปัญหาในชุมชนนะครับหรือผู้ป่วยที่มีอาการซับซ้อนทางทีมสหวิชาชีพนะครับจะร่วมดูแลกับทีมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอวนเราจะมีการวางแผนทบทวนประวัติของผู้ป่วย ครับแล้วหลังจากนั้นทางทีมนะครับก็จะ ลงพื้นที่มาเยี่ยมบ้านผู้ป่วยเพื่อ ได้พูดคุยกับทางญาติของผู้ป่วยหรือผู้ดูแลผู้ป่วยครับร่วมกับอสม นะครับร่วมกับผู้นำในพื้นที่นะครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะเป็นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามาช่วยเหลือครับจากการที่ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยที่มีปัญหาซับซ้อนพบว่าสามารถช่วยให้ญาติสามารถดูแลผู้ป่วยได้ดีขึ้นแล้วผู้ป่วยก็อาการดีขึ้นตามลำดับครับ
ปัจจุบันนายเกรียงไกรสามารถกลับมาทำงานช่วยเหลือแบ่งเบาภาระครอบครัวของเขาได้เป็นอย่างดีนี่ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวได้ช่วยเหลือผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดาร
ผู้ป่วยจิตเวชจำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง อาการทางจิตบางครั้งอาจเกิดขึ้นมากเป็นบางเวลา และอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของโรคที่มีการแกว่งของอาการ หรือกลับเป็นซ้ำขึ้นมาเอง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจึงให้ความสำคัญในการทำงานคลินิกสุขภาพจิตใกล้บ้าน เพื่อดูแลและให้คำปรึกษาประชาชนอย่างใกล้ชิด สวัสดีค่ะ